พิธียกเสาเอก เสาโท โดมอเนกประสงค์โรงเรียนเติมแสงไขปากช่องวิทยา วันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9:09 น.โรงเรียนเติมแสงไขปากช่องวิทยาได้จัดพิธียกเสาเอกและเสาโทเพื่อสร้างโดมอเนกประสงค์ โดยได้รับการสนับสนุนจากศิษย์เก่าใจดี คุณจตุพร อุบลเลิศ คุณปัทมพร แสงฤทธิ์ และครอบครัว ซึ่งเป็นผู้บริจาคเงินเพื่อสร้างโดมอเนกประสงค์นี้
ผอไงเอาไม่ให้ผอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
ห้อง
สิ่งสำคัญ
อ่ะอีกอันหนึ่งให้
ขอให้พระอาจารย์ลงนะ
ในพิธีนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูภัทรจิตตาภรณ์ เจ้าคณะตำบลคลองม่วง เขต 2 และเจ้าอาวาสวัดซับหวาย ที่ได้มาเป็นประธานในพิธี โดยมีพระสงฆ์จากวัดซับหวายมาร่วมเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่โรงเรียน
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด จุดบุหรี่เลยครูจุมี่
จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยค่ะ
นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากว่าที่พันตรี ณัฐพงษ์ ทองดี ปลัดอาวุโสอำเภอปากช่อง และผู้บริหาร ได้แก่ นายสมชาย ศิริมาลัยรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการ นางสาวณภัชกมล แก้ววิชิต และนางสาวชัญญานิษฐ์ เกื้อสกุล ทั้งยังมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง
อมณีสิกขาปะทังสมาธิ
การยกเสาเอกและเสาโทนั้นมีความสำคัญทางจิตใจและความเชื่อในวัฒนธรรมไทย โดยถือเป็นการเริ่มต้นสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่ ซึ่งเสาเอกเป็นเสาที่สำคัญที่สุดในการก่อสร้าง หมายถึงการวางรากฐานที่มั่นคงและยั่งยืน ส่วนเสาโทนั้นเป็นเสาที่รองรับน้ำหนักและช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับอาคาร การประกอบพิธีโดยมีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จึงเชื่อว่าจะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จและนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง เสริมสร้างพลังงานบวกและความเป็นสิริมงคลให้กับโรงเรียน ทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงความเคารพและขอพรจากสิ่งที่สูงส่ง
มหาฤกษ์มหาชัยในวันนี้ขอความสวัสดีขอความร่มเย็นเป็นสุขขอความเป็นสิริมงคลแก่โรงเรียนเติมแสงไขปากช่องวิทยาขณะนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลเลิกแล้วขอตั้งเสาโทเสาเอกเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลในโรงเรียนเติมแสงไขปากช่องวิทยา อำนวยอวยชัยให้ท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูโรงเรียนทุกนักเรียนทุกคนทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิดโน วันตวามิชโย
พิธีครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือและความตั้งใจในการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นสถานที่เรียนรู้ที่มีคุณภาพและมีสภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับนักเรียนในอนาคต
สาธุโนภันเต ปฏิคันหาตุ รองผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะท่านรองณภัชกมลนะคะท่านรองชัยนิตค่ะแล้วก็นะคะนายช่างนะคะ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ
การใจดีนะคะศิษย์เก่านะคะที่
ไปคู่กันนะไปคู่กันนะ
ไปไหนคะ ไปโปรย
โรงเรียนเดิมมาโรงเรียนเดิม ดีก่อนจะเลยหมดเลย
โตโยต้า ไป
เรียกมาผูกไว้แล้วแบบสาธุนะสาธุ